จ๊ะ นงผณี เปิดใจคบแจ๊ค ธนพล 5 ปีกว่า ไม่เห็นเป็นเหมือนข่าวลือ เรียกว่าคู่ของนักร้องสาวจ๊ะ นงผณี และแจ๊ค ธนพล ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่หลายคนจับตามองเรื่องความรัก เพราะฝ่ายชายนั้นมีข่าวลือหนาหูเลยก่อนหน้านี้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ เป็นเสือผู้หญิง แต่ทั้งคู่นั้นก็สานความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆและล่าสุดทั้งคู่นั้นก็คบหาดูใจกันมากว่า 5 ปีแล้วล่ะค่ะ และทุกวันนี้ก็ยังแฮปปี้เหมือนเดิม โดยสาวจ๊ะนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่นว่า เฮียเป็นผู้ชายที่โคตรเปลี่ยนความเชื่อจ๊ะได้หลายๆอย่างมาก จ๊ะไม่เคยเชื่อในความรักที่แบบจะมาแพ้ในความดีเลย เพราะคิดมาตลอดฉันรักฉันถูกใจคนนี้เท่านั้นจบ แต่พอมาถึงจุดนี้ เฮ้ย จ๊ะว่าจ๊ะก็แพ้ในความดีที่เฮียมีให้จริงๆนะ คบกันมา 5 ปีกว่า เฮียไม่เคยนอกใจแม้แต่ครั้งเดียว ตามใจตลอด อยากได้อะไรก็หาให้ คือแบบงงอะ ไม่เห็นเหมือนข่าวลือที่เขาลือกันมาเลย ไม่ว่าข้างหน้าเราจะใช่คู่กัน หรือไม่ก็ตาม วันนี้แค่อยากบอกว่าขอบคุณนะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่น่ารักเอามากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ